อ้าวยายเฮ็ดอิหยังอยู่
อ่านหนังสือ
ฮะหนังสืออิหยังคะ
หนังสือธรรมะ
หนังสือธรรมะบ่คะเว้าม่วนม่วนแหน่ติออก
หนังสือธรรมะค่ะ
โอ้ยคนเบิ่งเขาสิว่า ยายผู้งามงามคือเว้าบ่ม่วนแท้น้อค่ะ
<laughs>
เอาหนังสือธรรมะหนังสือได้มาแต่งานศพ
ดีดีดีทั้งทั้งสามฉบับ
เพิ่นเว้าเกี่ยวกับหยังแหน่ล่ะล่ะค่ะคุณยายคะ
เกี่ยวกับ
อือ
เรื่องตายเรื่องเป็นนี่ล่ะ
เรื่องตายเรื่องเป็นเห็นหุ่งอยู่บ่ค่ะ
บ่เห็นปานใด
บ่เห็นปานใดเออจะถามเรื่องเห็นหุ่งหรือบ่เห็นหุ่งเดี๋ยวเพิ่นสิแอ่วไปหาหมอกินข้าวกินน้ำแล้วบ่คะ
กินแล้ว
กินกับหยังคะมื้อนี้
กับหยังน้อลูกว่าให้กินลืมแล้วล่ะ
กับเอ่อหมูทอดกระเทียม
เออ
กับไข่ดาว
จ้า
ไข่ดาวเจาะเอาไข่แดงออกเพราะว่ากินไข่แดงบ่ได้
บ่เห็นไข่แดงเลย
บ่ให้กินไข่แดงอยากอยู่บ่คะไข่แดง
อยากอยู่ค่ะ
อ๋ออยากอยู่ค่ะโอ้มีฮอดกระเป๋าโอ้ยกระเป๋ากระเป๋าย่างบ่ได้เด้อค่ะเด้อย่างได้อยู่บ่นี่ผู้นี้
ย่างบ่ได้เลยค่ะ
ย่างบ่ได้เลยค่ะย่างบ่ได้ก็บ่เงิดเนาะไปไสมาไสก็อุ้มเอาเอาหนังสือเพิ่นเว้าเกี่ยวกับเรื่องอั่นธรรมะสอนใจเกี่ยวกับการเป็นการตายเล่มเดียวนี่บ่เอามาให้หลายเล่มอยู่ตั่ว
<laughs> สามเหลี่ยม
เออ
กัน
เล่มอื่นอื่นเด้บาดนี้ดี
คล้ายๆกัน
คล้ายคล้ายกันดีอยู่บ่คะ
ดีทั้งสามเหลี่ยม
ดีทั้งสามเล่มบ่คะ
ดีเบิด
บ่อันแนะนำตัวแหน่ชื่อว่าจั่งใดผู้นี้
ชื่อว่ายายพนม
ยายบุญนมค่ะ
เสียงก็แหบเพราะเสียง
ต้องต้องเว้าแบบเอ่อต้องเว้าให้ออกเสียงเปล่งเสียงอันนี้
นอน นอนแฮ่งเสียงบ่ออกค่ะ
แสดงนั่นล่ะเพราะว่าปอดเราถ้านอนนอนนิ่งนิ่งหลายปอดมันเฮ็ดให้ปอดแบบบ่แข็งแรงคันซั้นก็ลุกลุกดู๋ดู๋เอาอ่านเบิ่งอ่านให้ฟังแหน่
สวรรค์ สวรรค์คือนรก
อ้าว
ชนิดหนึ่ง ทำบุญมากๆ เป็นทุกข์เพราะอยาก
เออ อืมอ่านต่อ
เท่า เท่าที่ได้สังเกตเคยเห็นว่า
อืม
คนที่ทำบุญมากๆ ขนาดที่เรียกว่า หน้า หน้าบุญ
อืม
เมาบุญนี้ยังกลับจะเป็นทุกข์มากไปเสียกว่าคนที่อยู่เฉยๆ
อืม อืม
<coughs> เพราะคนเหล่านั้นยังไม่เข้าใจว่าบุญเพียงแค่ได้ยินคำโฆษณาว่าบุญเป็นสิ่งที่ทำมาซึ่งความปรารถนาทุกประการโดยชอบใจ
อืม
หาแต่หาคิดดูว่าความอยากคือตัณหานั้นเป็นต้นเหตุของความทุกข์หรือความเร่าร้อน
อืม อืม
ชื่นในจิตใจโดยไม่ต้องสงสัย ส่วนการเป็นอิสระ
อืม
ไม่ไม่ไปเที่ยวอยากโน่นอยากนี่
อืม
ไปตามอำนาจของ
เขาเอิ้นกิเลส
ตัณหา
อืม
นั่นแหละเป็นสิ่งที่น่าปรารถนามากๆว่าเพราะไม่มีความทุกข์ไม่มีแต่ความอริยสัจอริยปัญญารู้ว่าความทำอะไร
อืม
หรือความทำอย่างไรก็ทำไป
อืม
ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่น
อืม
กับการเกิดกตัณหาหรือโมหะซึ่งเป็นเหตุให้ทุกข์
อืม อืม
ให้เกิดทุกข์
อืม
อันหนึ่งสิ่งที่เรียกว่านิพพานก็คือภาวะที่ปราศจากความอยากโดยประการทั้งปวงพระอริพระอรหันต์ก็คือผู้ที่กำจัดความอยากเสียให้ทุกอย่างดังนั้นเวลาจึงหยุดสำหรับพระอรหันต์
เออสาธุเอาเมื่อยแล้วบ่สาธุเออย่อมือใส่หัวเอาเมื่อยก็เซาเด้พันเมื่อยกำลังม่วนบ่แฮ่งอ่านแฮ่งม่วนบ่คะอ่าก็พัก
ตาที่บดีได้เป็นพระ
เออก็พักต้องพักสายตาซะก่อนอ้าวบ่
พักก่อน ตาได้
เออจั่งฟังยายใหม่เด้อบอกติล่ะหันมาบอก
ค่ะ
จั่ง
จังฟังได้ไหม
หันหันมาบอกจั่งมาฟังยายใหม่
จังฟังยายใหม่เด้
ยายจะอ่านหนังสือให้ฟังอีก
อ จะอ่านต่อดอกพักก่อนตะข้าว
อืม